ต้มยำน้ำใสแซ่บๆมะเขือเทศมันทำกับข้าวอะไรได้ โอ้ น้ำพริกอ่องไง หมูสับฉันก็มีในฟรีเซอร์อยู่ เดี๋ยวเปิดไอ้ YouTube ดูดิน้ำพริกอ่อง
อ๋อ น่ารัก
ทำยังไง เองอะไปร้านก็แพง แล้วดิ้นดิ้น
อยู่เฉยๆแป๊บหนึ่งก่อนนะอยู่เฉยๆแป๊บหนึ่งก่อนนะ
เอ๊ะตัดกับแบตเตอเลี่ยนไม่ได้แล้ว นางไม่ชอบเสียงแบตเตอเลี่ยน
ว่ามันต้องใช้หายใจ
แมวก็เหนื่อยเหนื่อย
อะไร New World
New World แพ็คกันเซฟก็ได้
ได้ได้ได้
ซื้อหมูสามชั้น ไม่ใช่ฉันเก็บกะเพราไว้กะเพราฉันไอ้นี่หมดแล้วดำหมดแล้ว
No.
ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวเปิดประตูหลังบ้าน ให้มันไปออกไปข้างนอก
What are you doing?
Hey. Hey.